โอเคเอาละฮะ เดี๋ยวนี้เราจะพาเพื่อนไปล่าค่าหัว เอาโจรระดับ ค่าตอบแทนเยอะๆหน่อย คนนี้แหละ
หน้ากูมันมันอาหมวยชิบหายเลยว่ะ
เรียบร้อย <laughs> ไป เติมพลังก่อน
อยากเปลี่ยนชุดจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มา เก็บเงินไว้ก่อน
อืม
มีหลายอย่างที่ต้องซื้อ เจอกันที่จุดมาร์ค กูจะล่วงหน้าไปก่อนนะ นี่ไงเจอตัวนึงละ
นั่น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 
โอ้โหฟ้าโอ้โหมันอยู่กันเป็นดงเลยว่ะ
สัตว์
มันอยู่กันเป็นค่ายทหารเลยมึงเตรียมปืนให้พร้อม
เดี๋ยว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 กูเจอจระเข้
เออเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ ผูกม้าไว้ก่อนผูกม้าไว้ก่อน อืม ให้ม้าวิ่งหนี เตรียมปืนก่อน เอาปืนลูกซองไปด้วย เพื่อระยะประชิด ไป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  จังหวะลอบเร้นจังหวะ stealth มีมีดปะ
มี
แต่กูจะเอามีดฆ่า
เซลเหรอ
เออ stealth มันก่อน stealth มันก่อน
โอเค
มาแล้ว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 ไม่มาเปลี่ยนมันเปลี่ยนเวรกันหรอวะไม่ไม่ นั่นไงเจอละ
เอ้อมันมองกูปะวะ
บอบอบอมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ เออซุ่มไว้ซุ่มไว้ซุ่มไว้
เออเฮ้ยเฮ้ยมันมองกูปะวะไอสัตว์เนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทำเหี้ยอะไรวะ
ปามีดไง
ปลาไงวะ
กดเลือกมีดอ่ะมันจะอยู่ในหมวดหมวดเชือกอ่ะ เฮ้ยมันเห็นละ เอาละเอาเพื่อนกูเปิดละ ปืนกล
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคน
เฮ้ยปืนกลอยู่ข้างหลัง ฟาร์ม กูต้องเคลียร์รางปืนกลก่อน กูต้องเข้าไปเคลียร์ปืนกลก่อน เฮ้ย ฟาร์มกูจับตัวบักนี่ก่อน
เหี้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เฮ้ยกินยาตัวไหนวะ
กินยากดกดแท็บกดแท็บกดแท็บ
ฮะ
กูจับตัวมันได้แล้วกดแท็บกดแท็บ กดแท็บแล้วก็เลือกเลือกไอ้นี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
รัวปืนกลใส่เลย ผมกันให้อยู่ฟาร์ม
มาละ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่ะมึงมามึงมายิงปืนกลนี่เดี๋ยวกูจะไปจับมันก่อน เออกาดเข้าไป เออกาดเข้าไป อย่าขาขาดเลยอ่ะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป มันบ่ ไป อืมสับศอกไปทีนึง เหลือสองนาทีเราจะต้องส่ง Bounty Hunter ให้มัน ให้เวลา
ม้ากูอยู่ไหนวะ
มันแดงๆกดผิวปากเรียกดิ ไม่ใช่มึงรัวปืนกลใส่ม้ามึงเหรอ
จัก
<laughs> เดี๋ยวกูล่วงหน้าไปก่อนแล้วกัน
โอเค
นั่นละมึงไปซื้อ ไม่ซื้อไม่ได้เดี๋ยววะรอก่อนมึงไปทำอะไรรอก่อนก็ได้ รอส่งตัวผู้ต้องหา มึงกลับไปเก็บศพพวกมันก็ได้นะ ตอนนี้มันยังเข้าร้านไม่ได้ อืมสีแดงนะ ส่งก่อน
Well, I'm always pleased to see them breathing.
I'm glad you got 'em alive. Retribution shall be visited.
Pay their debt. I make good on my promises.
I make good on my promises.
Here's your pay.
Here's your pay.
อืม เนี่ยเข้าร้านปืนได้ละ
โอ้โหเฮียได้สิบหกเซนสัตว์
อืม
ยังอยู่หกเหรียญอยู่เลยกูอ่ะ
เออ เก็บเล็กเก็บน้อยไป